สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ วันนี้ก็ มาแต่เช้าอากาศไม่ค่อยมีนะคะ ก็วันนี้วันที่ห้านะคะ กับการออกกำลังกายนะคะ ก็ทำตามสัญญาที่มีวินัยให้กับตัวเองวันนี้เป็นวันทำงานนะคะรถก็จะเยอะนิดนึง นะคะ น้องก็จะมา ขี่จักรยานแล้วก็นี่แหละค่ะ ความสุขของชีวิตนะคะ ก็ถนนเอเวนิวเหมือนเดิม <laughs> นะคะ ก็ความสุขเล็กๆของเอ่อ มนุษย์ปกตินะคะ เราต้องมีวินัยในการทำงานและหลายคนวันนี้ก็จะมีความสุขหรือว่ามีความกังวลก็ขึ้นอยู่กับการแยกแยะแล้วก็เลือกข้อมูลที่มันเอ่อดีกับร่างกายดีกับสมองของเรานะคะ วันนี้น้องก็ มาขี่จักรยานกันค่ะ แล้วก็ เช้าๆแล้วก็เดี๋ยวจะได้ ไปเริ่มทำงานกันนะคะ วันนี้ก็ มีความสุขกับชีวิตทุกวันนะคะ น้องก็นี่แหละค่ะ ถนนเส้นทางชีวิตถนนทางเดินชีวิตของคนเรานะคะ มันก็เป็นเช่นนี้เลยนะคะ มาดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ของน้องทุกวันนะคะ ที่น้องได้ มาขี่จักรยานแล้วก็ ออกกำลังกายกันค่ะ ชีวิตก็มีแค่นี้นะคะสำหรับน้อง ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตเราจะต้อง มีความสุขกับเส้นทาง ที่เราเดิน นะคะสำหรับน้องนี่ ชีวิตเลือกแล้วนะคะว่าจะมีความสุขแล้วก็จะเป็นคนดีก็ วันนี้ก็แต่งหน้านิดนึงนะคะ ก็จะมีปากสีแดงรอยยิ้มหวานๆมาฝากสำหรับคนนี้คนที่จะเข้าไปทำงานสภานะคะ ก็ขอให้กำลังใจ นะคะ ขอให้ทำทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดี มีความสุขกับการทำงานของทุกคน นะคะ มาดูเลย ตั้งใจมาก <laughs> เหนื่อยนะคะ แต่ก็พยายามแล้วก็การออกกำลังกาย สามสี่ วันมาเนี่ย ร่างกายก็ผอมลงจริงๆนะคะ ญาติที่บ้านก็ทักนะคะ เอ๊ะทำไมผอมลงทำไมหุ่นดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันทำให้ ใบหน้าอ่อนเยาว์นะคะ น้องก็อายุเยอะแล้วอย่างที่บอก แต่ว่า ใบหน้าก็ยังอ่อนเยาว์อยู่เพราะว่าอะไรคะ ขี่จักรยานค่ะ ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ทานน้ำบริสุทธิ์นะคะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ อากาศยามเช้านะคะ มุ่งไปด้วยกันนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตท้องฟ้าสดใส นะคะ คนก็ เริ่มมาทำงานกันแล้วนะคะ น้องก็นี่แหละค่ะ สวัสดีตอนเช้ากับนิชากรไม่มีอะไรมาก วันนี้วันที่ห้าของการออกกำลังกาย น้องทำได้และน้ำหนักน้องก็ลดลงด้วย สวยขึ้นนะคะ โสดอยู่ใครจีบก็รีบมาเลยค่ะ เปิด